น้องสวัสดีครับวันนี้เราจะมานะครับมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเฉลยนะฮะเฉลยข้อสอบนะครับเรียกว่าเฉลยข้อสอบ TMC นะฮะ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ <coughs> ป .6 นะครับ ก็เป็นข้อสอบเรียกว่าข้อสอบที่ดีที่ดีทีเดียวนะครับข้อสอบ TMC นะฮะ ปีสองห้าสองหกเลยฮะสองห้าห้าหกครับโทษทีนะครับโดยพี่บุ๋มให้ HighSpeedmaths Center นะครับ TMC ก็คือการแข่งขันคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยนะฮะ นะครับก็เป็นการแข่งขันระดับป .6 นะครับสอบเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ นะครับปีห้าหกนะครับเดี๋ยวมาดูข้อสอบกันนะครับ <coughs> โอเคก็บอกว่า นะครับเป็นเรื่องเรขาคณิตนะฮะเขาบอกว่าจากรูปนะฮะเห็นไหมฮะจากรูปเนี่ย กำหนดให้ B นะครับ B C แล้วก็ D E นะครับ B C D E เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับขนมขนมเปียกปูนตัวนี้นะครับเป็นขนมขนมเปียกปูนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับแล้วก็มี A B A E D นะครับเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน A E D ตรงนี้นะครับเป็นเส้นตรงเดียวกัน กำหนดให้มุมนะครับมุม F A B F A B คือมุมนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มุมนี้คือสี่สิบ นะครับก็คือมุม A A นะครับ A B E เท่ากับสี่สิบ จงหามุม X ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะครับโดยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเนาะโอเคโจทย์ให้มานะครับ หนูเห็นว่าข้อนี้นะครับถ้าเราเริ่มคิดเลยคำนวณเลยนะครับเอาละจุดแรกเราต้องหามุมนี้ก่อน มุมนี้แน่นอนจากหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะตรงนี้เป็นมุมเส้นตรงตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้เส้นตรงรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับสามสิบองศาเห็นไหมตรงนี้ก็สามสิบองศาก่อนเลย นะครับเกิดจากการเอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมาลบหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะเอาละ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะหามุมนี้ได้เพราะมุมนี้ทราบแล้วสามสิบ ถูกไหมฮะสามสิบตรงนี้สี่สิบ และตรงนี้คือสามเหลี่ยมเห็นไหมครับตรงนี้คือสามเหลี่ยม นะครับตรงนี้คือสามเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เหลืออยู่นะครับสามสิบ สี่สิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับหนึ่งร้อยสิบองศาได้ละอีกมุมหนึ่งเห็นไหมฮะค่อยๆคิดทีละมุมมันก็ไม่ยากนะฮะในการทำทีละจุดทีละจุดของพวกเรา พอตรงนี้หนึ่งร้อยสิบเห็นไหมครับตรงนี้กับตรงนี้ มุมนี้ทั้งมุมเลยนะครับเป็นมุมแย้งกันเพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้มันขนานกันเห็นไหมต่อเส้นนิดหนึ่งเห็นไหมฮะตรงนี้กับเส้นนี้มันขนานกันเห็นไหมครับงั้นมุมนี้ กับมุมนี้เนี่ยเป็นมุมอะไรกันมุมแย้งถูกไหมครับมุมแย้งกันฉะนั้นตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบด้วยตรงนี้คือหนึ่งร้อยสิบองศาเช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะตรงนี้คือหนึ่งร้อยสิบเช่นเดียวกันหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ องศาครับจบเลย พอหนึ่งร้อยสิบตรงนี้ปุ๊บ x คืออะไร x ก็คือมุมที่มันคือครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งเพราะว่านี่คือโจทย์บอกมาให้ว่านี่คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตรงนี้หนึ่งร้อยสิบตรงนี้ต้องครึ่งหนึ่งเพราะมันแบ่งครึ่งนะฮะเส้นที่เราลากลงมาเราเรียกว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งของมุมนี้นะฮะงั้น x ก็คือมุมที่เราเอาหนึ่งร้อยสิบที่โจทย์เราหามาเนี่ยแล้วก็ไปหารสอง นะครับจึงตอบเท่ากับห้าสิบห้าองศาเลยเห็นไหมครับข้อนี้จึงตอบข้อคอควายชัดเจนมากเลยนี่นะฮะข้อสอบที่ดีข้อหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยที่อยากให้น้องดูไว้นะครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจครับเป็นโจทย์ระดับเรื่องเรขาคณิต นะค่อยๆไล่ดูอีกทีนึงนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวข้อสอบหนึ่งที่พี่บุ๋มอยากฝากไว้นะครับเป็นข้อสอบคณิต TMC นะครับเป็นการแข่งขันคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับป .6 ปีห้าหกนะครับซึ่งก็พี่บุ๋มก็พยายามตั้งใจเฉลยนะครับข้อนี้ตอบห้าสิบห้านะครับตอบข้อคอควายนะครับก็คงเข้าใจนะครับโอเค